ไอ้กุ้งไอ้กลม ตอนนี้เราสามคนมีหน้าที่เฝ้าเวรยามคนไหนห้ามออกคนนอกห้ามเข้า หมดสักตัวมึงห้ามให้เดินผ่าน
ไอ้เรื่องเวรยามเนี่ยไอ้กลมเก่งกว่าพ่อ
เฮ้ย
อะไร
เงาใครจะคุ้มตะคุ่มมาวะ
ลบลบลบ
ดูเนี่ย ลงไปสิ
ต้องดูให้ดีก่อน ว่ามีใครตามมาหรือเปล่าถ้าหากว่ามีคนเห็น
ใครพ่อ ใช่เหรอ
องค์หญิงจันทาไรต้องเสียหายอย่างแน่นอน แต่คืนนี้ตั้งใจไว้แล้วยังไงก็ตาม
เดี๋ยวข้าไปดูใกล้ๆ
ต้องไปขอร้ององค์หญิงไว้ชีวิตพี่จันแจ่มให้ได้
พ่อ ไอ้พาพ่อ หลบหลบพ่อหลบพ่อหลบก่อน ไอ้พาพ่อไอ้พาไอ้พาไปไหนไม่รู้พ่อ
ไม่ได้การแล้ว ไอ้พาต้องทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นไปตามไปดู
ตามดูเหรอ เข้าไปพ่อ ก่อนเข้าไปเข้า
มึงเป็นอะไร
สายลม พัด ผ่าน หนาวสถานสวงเย็น จะมีใคร ใน เป็น เช่นอก เรา หนาวลม ห่มผ้า หนาวฟ้า พิงไฟ ถ้าหนาวรัก ต้องจากไกล ใจ อาวรณ์ ย่องค่อยย่องเข้ามา มาด้วยทันใด ย่องค่อยย่องเข้ามา มาด้วยทันใด อยากจะพบเจอเธอไรเอ่ย แม่ยอดชู คอยคอยเปิดประตู ดูข้างใน คอยคอยเปิดประตู ดูข้างใน จะกอดจูบให้ชื่นใจ เอ่ย หาย ถึง ไม่ให้เสียเที่ยว ขอสักนิดก็ยังดี
เฮ้ย บุญพา นี่ ตายแล้ว คิดถึงเขาขนาดนี้เลยนะเนี่ย ฝันว่าบุญพา มาจูบที่แก้มข้างขวา ดูสิเนี่ย และจูบข้างเดียวซะด้วย อย่างนี้ก็ถ่วงตายเลย
สงสัยอยากได้สองข้าง
นี่ จันทาไร เพ้อเจ้ออีกแล้วจะไปคิดถึงเขาทำไมเนี่ยฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ต้องลงโทษเขาอยู่แล้ว ไม่เอาดีกว่าไม่คิด นอนต่อดีกว่าเผื่อจะฝันต่อ
ถอยมาโคมพี่ยาค่ะคุณหญิง เบาๆพี่ยาค่ะ
บุญพา
กระหม่อมฉันเอง ไม่ต้องกลัวนะพี่ยาค่ะ
เข้ามาได้ยังไงเนี่ยฮะ
อ๋อ
เข้ามาทำไม
มาขึ้นหาดิ
พูดง่ายนะมาขึ้นหา
เอ้า
ตัวแค่นี้รีบจะขึ้นหา บวชก่อนดีไหมศรรามฮะ
แหมองหญิง แบบนี้นะยังเรียกว่าช้าไปด้วยซ้ำ นี่ไม่เหมือนพ่อมนรักหรอกออกจากท้องย่าก็ร้องแล้วหนูอยากมีเมียหนูอยากมีเมีย
อะไรเล่า นี่บุญพา
พะยะค่ะองค์หญิง
เธอมาที่นี่ทำไมเนี่ยฮะ ยามดึกดื่นแบบนี้ถ้าใครมาเห็นเข้าคนที่เดือดร้อนมากที่สุดก็คือเธอรีบกลับไปซะ
ที่กระหม่อมฉัน ยอมเสี่ยงความตาย มาพบหน้าองค์หญิงในคืนนี้ ก็เพราะว่ากระหม่อมฉันจะมาขอร้องให้องค์หญิง อภัยโทษให้กับพี่จันแจมด้วยคนที่ผิดคือกระหม่อมฉันบุญพาเองพะยะค่ะ กระหม่อมฉันน่ะได้รับบาดเจ็บจึงล่วงล้ำเข้ามาในอุทยานหลวงโดยไม่ได้รับอนุญาตจึงทำให้พี่จันแจมต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วยกระหม่อมฉันจึงตั้งใจจะมาขอร้องให้องค์หญิง ยกโทษให้พี่จันแจมด้วยเถิดพะยะค่ะหากแม้นว่าองค์หญิงไม่สามารถที่จะอภัยโทษให้ได้ ก็เอาชีวิตของกระหม่อมฉันบุญพาไปคนเดียวเถิดพะยะค่ะองค์หญิง
อ๋อ
กระหม่อมฉันขอรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
นี่หยุดพูดเลย
นะพะยะค่ะองค์หญิงนะ
ที่เข้ามาหาหญิงเนี่ยคิดว่าจะมีเรื่องอะไร ที่แท้ก็เรื่องจันแจ่ม คงจะรักกันมากสินะคงจะห่วงคงจะห่วงกันมากใช่ไหม มันไส้นัก
สงสัยจะหึง
ชอบคนแก่ก็ไม่บอก
ขอเดชะองค์หญิงจันทาไรพะยะค่ะ องค์หญิงรู้หรือเปล่า กระหม่อมชั้นบุญพานะอุปมาได้ว่า องค์หญิงจันทาไร กับกระหม่อมชั้นบุญพาต่างกันราวฟ้ากับดิน องค์หญิงจันทาไรนั้นเปรียบเสมือนเพชร ที่ประดับอยู่บนยอดวิชยมงกุฎของแผ่นดิน ส่วนกระหม่อมชั้นบุญพา มันก็เป็นได้แค่ ทองที่รัดข้อพระบาท ขององค์หญิงเท่านั้นเองนะพะยะค่ะ
ปากหวานจริงนะ เจ้าเล่ห์นะ
สงสัยจะชอบแล้วล่ะ
ปากดีแบบนี้
พะยะค่ะ
หน้าตัดลิ้นให้ขาดไปเลยเธอว่าไหมล่ะ
อุ้ยองค์หญิง ตัดลิ้นเลยเหรอ องค์หญิงรู้หรือเปล่าคนไม่มีลิ้นเนี่ย มีเมียตั้งสามคนเชียวนะ
อะไรฮะ
ก็ชาละวันไงพะยะค่ะ
พูดแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเจ้าเล่ห์นี่ออกไปได้แล้ว
ผิดซะเอง
หญิงไม่อยากให้เธอเดือดร้อน
แต่ว่ากระหม่อมฉันยังไม่รู้เลยว่า องค์หญิงจันทารายยกโทษให้พี่จันแจ่มหรือเปล่า
นี่
กระหม่อมฉันไม่กลับหรอกพะยะค่ะ
จันแจ่มอีกแล้วอะไรอะไรก็จันแจ่มออกไปเดี๋ยวนี้นะมีอะไรก็คุยพรุ่งนี้เช้า
แต่กระหม่อมฉันอุตส่าห์เสี่ยงความตายมาแล้วองค์หญิงก็ยกโทษให้พี่จันแจ่มไปเถิดพะยะค่ะ
บอกว่าไม่อยากคุยไงเราออกไป เราหรือ
ก็ได้พะยะค่ะองค์หญิงถ้าหากว่าองค์หญิงรำคาญกระหม่อมฉันบุญพา กระหม่อมฉันไม่อยู่ก็ได้พะยะค่ะ ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันบุญพา ทูลลานะพะยะค่ะ
ไปเลย เจ้าเล่ห์นะ
ฝันดีนะพะยะค่ะ
นี่
ไปก็ได้
คุณพา ไปจริงเหรอเนี่ย นี่พูดเล่นเนื้อเนี่ย ผู้ชายแล้วทำไมขี้ใจน้อยจังเล่า ถึงง้ออีกนิดเขาก็จะดีด้วยหรอก
จริงเปล่า องค์หญิง
เจ้าเล่ห์
คุยกับใคร
ไหนบอกกลับไปแล้วไง
องค์หญิงคุยกับใครอะพี่ยักษ์ค่ะ
คุยกับใคร คุยคนเดียว
ไม่ยักรู้มาก่อนเลยว่า องค์หญิงเมืองนี้คุยคนเดียวได้ด้วย
นี่ ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะออกไปได้แล้ว
ขวัญใจหรือไทยของพี่น้องจงได้โปรดปราณีช่วยมีรักตอบสนอง
เจ้าเล่นะ
มีดวงใจ มอบให้เนื้อทองเพราะดวงจิตเรียกร้องพี่หมายป้องการดัง
จะเชื่อใจไม่ง่ายไปหน่อยเห็นใจจะให้น้องคอยห่วงใยแล้วหอยคอยหา
ยังรอคอยนับวันเวลารอความหวังจากฟ้าจงเมตตาพี่ทิ้ง
เจ้าเร่นะ
เธอคือดวงใจ ยิ่งได้ ไม่ปรารถนา
จะเชื่อพี่จ๋า สัญญาไม่พรากจากนี้
ดวงตะวันไม่เคยห่างชายแสง
ย่อมอ่อนแรงลับลงในห้วงราตร
มี
ี
แสงจันทร์กระจ่าง
จริงนะ
สาทองสองทางแสงทองสวยทาบสุริสิง
พอดวงจันทราลอยล่องละฟ้า ราตร
เหมือนดวงใจพี่นี้ลอยนี้
ี
ไปตามจันทรา
เชื่อใจได้แค่ไหนอะบุญพา คิดอะไรกับจันแจ่มหรือเปล่า
องค์หญิง คิดแบบนี้ได้ยังไงเดี๋ยวพี่ยะค่ะอย่างพี่จันแจ่มมาเหรอบุญพาน่ะไม่ใช่สเปคพี่เขาหรอก
<laughs> รู้ได้ไงเราเห็นอะไรอะไรก็รักอะไรก็อะไรก็หวง
องค์หญิงพูดอะไรอยู่พี่ยะค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็รักพี่จันแจ่มแบบพี่ชาย พี่สาวน้องชายเนี่ย
เออ
เธอคือดวงใจ ยิ่งได้ไม่ปรารถนา
จะเชื่อพี่จ๋า สัญญาไม่พรากจากนี้
ดวงตะวันไม่เคยห่างชายแสง
ย่อมอ่อนแรงลับลงในห้วงราตร
มีีแสงจันทร์กระจ่างสาดทองส่องทางแสงทองสวยกลับสุริสิง
พอดวงจันทราลอยล่องลับฟ้า ราตร
เหมือนดวงีใจพี่นี้ ลอยหนี ไปตาม จันทรา
คุณพา ดึกมากแล้ว
พะยะค่ะ
ออกไปได้แล้วเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
โถหญิง กระหม่อมฉันลืมดูเวลาไปเลยพะยะค่ะ ตอนนี้มันมืดแล้วอะบุญพากลับคนเดียวไม่ได้พะยะค่ะกลัวผี กลัวผี
กลัวผี
ใช่แล้วพะยะค่ะ
ทีมายังไม่เห็นกลัวเลยกลับจะกลัวได้ยังไงเล่า
เอ้าก็ ก็ตอนมานะมันยัง ยังเย็นเย็นค่ำๆอยู่เลยแต่ว่าตอนนี้นะมันดึกมากแล้วนะพะยะค่ะ ยังไม่คุ้นกลัวผีจริงๆพะยะค่ะ
อืม
ก็ให้ใครไปส่งกระหม่อมฉันสิพะยะค่ะหญิง
งั้นก็ได้งั้นเดี๋ยวรอตรงนี้นะ พี่จันแจม พี่จันแจม
เพคะองค์หญิง
เร็วๆสิ
แทนที่จะเรียกคนอื่นหนีไม่พ้นจริงๆเลย
อ้าวมาได้ไงล่ะเพคะ
นี่ไม่ต้องถามมาก
เพคะ
พาบุญพาไปส่งหน่อย
ได้เพคะองค์หญิง
ระวังหน่อยนะอย่าให้ใครเห็นนะรู้ไหม
ได้เพคะองค์หญิงไม่ต้องห่วงเพคะ
เออ
เดี๋ยวก่อนพี่ยาค่ะองค์หญิง
อะไรจ๊ะ
ไหนๆกระหม่อมฉันก็จะไปแล้ว มีสิ่งของอยู่สิ่งหนึ่งที่กระหม่อมฉันอยากจะให้องค์หญิงเก็บเอาไว้ดูต่างหน้าเพราะว่าบุญพาก็ไม่รู้ว่า จะได้มีโอกาสมาเจอองค์หญิงอีกหรือเปล่าบุญพาเขามีธุระที่จะต้องทำอีก
ให้อะไรหญิงละจ๊ะ
สิ่งที่กระหม่อมฉันอยากจะมอบให้กับองค์หญิง นั่นก็คือแหวนวงนี้นะพะยะค่ะ องค์หญิงรับไปนะพะยะค่ะจากใจบุญพาเลยพะยะค่ะองค์หญิง
แหวน ขอบใจมากนะจ๊ะ บุญพา
ไปพี่จันแจม กลับกันพี่
แหวน บุญพา
บุญพาให้แหวนองค์หญิงไปแล้ว หญิงร้องไห้ทำไม
ไอ้โกกลม
นะ
มึงเห็นไหม ไอ้พาให้อะไรองค์หญิงฮะ
ได้ยินยังไม่เห็นพ่อเห็นไม่ชัด
ร้องไห้ใหญ่เลยพี่
เห็นได้ยินว่าอะไร
ได้ยินว่าไอ้พาเนี่ยมันจะให้หลวงปู่แหวนองค์หญิง
ใช่ไหนแล้ว
ต้องใช่แน่
เออ
ไอ้พา มันจะพาองค์หญิงอะไปบางแสน
มึงไปใหญ่แล้ว ไอ้พา
เบาๆดิเดี๋ยวมันก็ได้ยิน
ให้แหวนองค์หญิงเพราะฉะนั้น
เบากว่านี้
แหวนองค์นี้ ต้องมีความสำคัญอะไรกับไอ้พาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น มึงไปดักหน้าไอ้พานะแล้วไปชิงแหวนมาให้ได้ไป
องค์หญิง องค์หญิงร้องไห้ทำไมพี่ยะค่ะ
เขาพูดยังไงวะ
ใช่เพคะองค์หญิง
อ๋อใช่สิ ที่ร้องไห้เนี่ยก็
ทำไม
ช่วยด้วย
เห็นแหวนเราถูกไง
วิตายแล้ว
อย่างว่าบุญพาเป็นเด็กวัดนะพี่จันแจม
ใช่
มีอะไรให้ยืมหน่อยไหมล่ะ
นี่
ไม่มีเลย
ไม่ใช่แบบนั้น บุญพา ถ้าเธอมีแหวนวงนี้ เราทั้งสองคน ก็คงจะรักกันไม่ได้แล้วล่ะจ๊ะ
อ้าวองค์หญิง
เอาแบบนี้นะ
ทำไมล่ะพี่ยะค่ะองค์หญิง
เธอเก็บแหวนวงนี้เอาไว้ รักษาแหวนวงนี้ไว้เป็นอย่างดี และพรุ่งนี้เช้า เธอจะรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเธอเอง พรุ่งนี้มาขึ้นเฝ้าหญิง รีบกลับไปก่อนเถอะจ้ะ
เพคะ
ก็ได้พี่ยะค่ะองค์หญิง
จันแจม
เพคะ
ดูแลบุญพาด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงเพคะจะดูแลเป็นอย่างดีเลยเพคะไปลมพา
กระหม่อมฉันทูลลานะพี่ยะค่ะ
โชคดีนะบุญพา
ไปเพคะไปเร็ว
กระหม่อมฉันไปก่อนนะพี่ยะค่ะ
ไม่ต้องห่วงเพคะ ไปเร็วไปเร็ว
พรุ่งนี้เจอกันนะ บุญพา เจ้าพี่
คะ
เดี๋ยวก่อนพี่จันแจม
ว่าไง
บุญพาใจไม่ดีเลยพี่
เป็นอะไรล่ะบุญพา
บุญพาว่า พี่จันแจมฟังบุญพานะ
อืม
แหวนวงนี้สำคัญมากพรุ่งนี้เช้าพี่รีบเอาแหวนวงนี้ไปคืนกับองค์หญิงจันทาไรแต่ว่าตอนนี้นะ่ะพี่รีบกลับไปบ้านพี่ก่อนดูแลแหวนให้ดีอย่าทำแหวนหายนะพี่
ได้ได้ ได้ได้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จะรีบไป
รีบไปพี่
ไอ้พา
นี่ชกุ
แหวนอยู่ไหน
แหวนอะไรวะกูไม่มี
กูถามว่าแหวนอยู่ไหน เอาแหวนมา
กูบอกว่าไม่มีไง
ไม่มีเหรอ ปากแข็งเหรอมึง เอาเลย เอาไป ตามเลย จับไปเลย ไอ้โง่
ไอ้
ตามไป
ไปไหนแล้วฮะ
ไอ้โง่
มันไปไหนแล้ว ตายแล้ว โอ้ยบุญมาทำไมไงบ้างเนี่ย
ไปไปเดินหันหลัง ป้า
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาเอาเอา เดี๋ยวสิป้าเดี๋ยว เอ๊ะ ทำไมเขาทำกิริยาท่าทางตกตกใจแบบนี้ แล้วเอาเราของให้ของป้า ให้อะไรมา ฮะ หยิบแหวนมาคำ ผมจำได้แม่น นี่มันเป็นแหวนบุญพา เพื่อนใส่ติดนิ้ว ตลอดเวลาตอนคบกันมา แบบเพื่อน นี่ผมไม่รู้ นี่ผมไม่เห็น ว่าเพื่อน จะเป็นหรือตาย หรือถูกพวกกลุ่มโจรร้ายจับไป ทำร้ายเชื่อเชือน เอ็งอยู่ที่ไหน ไอ้บุญพา ข้าไม่เจอหน้า หลายเดือน บุญพา นี่แหวนของเพื่อนนี่ บุญพาจะอยู่ไหนบุญพา บุญพา บุญพา
อย่าหนีกูไปไหน เอาแหวนมา
บอกไม่มีไง
บอกให้มึงส่งแหวนมา
ไอ้พา
กูบอกว่าไม่มีไง
ไอ้พามึงวิ่งไปไหน
พ่อตามไปไหนพ่อ
ไอ้พา
กูบอกว่าไม่มีไง
ไอ้ มึงสนุกมากใช่ไหม ไอ้พากูบอกให้มึงหยุด
กูบอกว่าไม่มีไง
แหวนไปไหน
ตามพ่อไปดิ
เอ้า ไอ้พา
ไอ้พ่อไอ้พาไปไหนไอ้พาไปนู่นไปนู่นไปนู่นพ่อไป
ส่งแหวนมา
กูบอกไม่
ก่อนเออ พ่อไปอีกพ่อ
พา
นี่
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
เหนื่อยแล้วนะ
กูบอกไม่มี
กูบอกให้ส่งแหวนมา
กูบอกไม่มีไง
ไอ้พ่อ พ่อมันไปไหนแล้วเอา
กูบอกไม่มี
ให้มา
กูบอกว่าไม่มีแหวนนี่นี่ชะกู
เฉยๆ
ปล่อยกู บอกให้ปล่อยไง
มึงไม่จับเลย
บอกกูมา อย่าปากแข็งเว้ย
ดีจะกู เสียทีที่เป็นผู้ใหญ่ ไอ้ขี้โกง
ส่งแหวนมา
ทุย
ไอ้กลม
เมื่อกี้พามันทำอะไรพ่อวะ
อะไรนะ
มันทำอะไรพ่อกู
เขาทุย ใส่พ่อง
บ้าเหรอ
ทุย ใส่พ่อง
มึงน่าเกลียดหัวพ่อกูไม่ใช่กระโถนมาทงมาถุย
โหพ่อเอ้ยลุงขอโทษที
เออมันเป็นไรลูกแขะหมดแล้ว
ปล่อยกู
แหวนอยู่ไหนแหวนอยู่ไหน
มาแล้วไง
กูบอกไม่มีไง
แหวนอยู่ไหน
กูบอกให้ส่งแหวนมา
แหวน
ไม่มี
ไอ้พ่อ มึงอย่าปากแข็งนะเว้ย กูให้โอกาสมึงแล้วนะ กูเห็นภาพ มึงส่งแหวนให้องค์หญิงจันทาลัย และองค์หญิงให้โอกาสขึ้นมา
แหวนอะไรกูบอกไม่มีไง
ไม่ต้องเจ้า
จะฆ่าก็ฆ่ากูเลย
เอาแหวนมา
กูไม่มี
ไม่มีเหรอ ถ้าไม่มี
เอาไงพ่อ
ไอ้กลม มึงจะฆ่ามันเหรอมึงอย่าอยู่เลย
อย่า
มันวิ่งมาไกลตามมันแดงมันนกกระปูดเลย
บูบรูท Whitening Underarm Cream ครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ สนใจสั่งซื้อสินค้า ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด